สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้ผมรีวิวนะฮะเวฟ110ตัว สตาร์ทมือล้อซีลวดปี 2023 นะสีใหม่ลายใหม่นะครับตอนนี้ราคา เงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ก็มีเข้ามาก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะวันนี้ลงให้ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพื่อนๆนะพี่ๆนะคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้ผม รีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Honda Wave 110 นะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะลายใหม่สีใหม่นะครับปี 2023 นะครับว่าตอนนี้ราคา เงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะของ Wave 110 ตัวสตาร์ทมือนะฮะปี 2023 ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้ก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะฮะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับแล้วก็จะมีสีดำข้างหลังนะตัวนี้จะเป็นลายใหม่ล่าสุดนะปี 2023 นะก็จะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ จะมีสติ๊กเกอร์ Honda ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำนะตัวนี้ก็จะเป็นลายใหม่นะครับอันนี้คือลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี 2023 นะ สำหรับตัวล้อซี่ลวดนะฮะสตาร์ทมือนะมีทั้งหมดอยู่3สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับก็จะมีสีน้ำเงินดำนะฮะแดงดำแล้วก็สีดำแดงนะครับ มีอยู่3สีนะครับถ้าปี 2022 นี่จะมีอยู่4สีนะครับสำหรับล้อซี่ลวดนะแต่ว่าปี 2023 นี้เขาตัดสีเทาออกนะครับจะไม่มีสีเทาแล้วนะครับผมนะ นี่สวยนะครับผมว่า สีนี้ก็สวยนะครับสำหรับสีน้ำเงินนะก็ ขายดีนะครับขายดีนะครับสำหรับสีน้ำเงินดำตัวนี้นะเพราะว่าส่วนมากเพื่อนๆพี่ๆก็สนใจเยอะมากนะครับ วันนี้นะฮะลงให้ในพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะสำหรับโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็ ยาวไปอีกเดือนหนึ่งนะครับ กรกฎานะครับก็ราคานี้เหมือนกันนะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 46,038 บาทนะครับ จ่ายรับรถพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 46,000 นะฮะ38 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะตัวใหม่นะครับก็จะเป็นไมค์แบบอนาล็อกนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันนะฮะ ระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะตัวนี้รองท็อปนะก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับสายเร่งก็แบบ2สายนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำข้างหลังแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับส่วนข้างหน้าก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ น้ำเงินออกน้ำเงินเข้มออกฟ้าๆนิดๆนะ น้ำเงินนี่สวยนะครับ Honda ก็ส่วนมากก็จะเป็นโทนน้ำเงินก็จะเป็นน้ำเงินสไตล์เนี่ยครับผมนะ ตัวนี้รถผลิตวันที่ 27 มิถุนายนนะ 2566 นะส่วนวันนี้วันที่ 29 นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ฮะทุกวันนี้นะฮะเราสามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่ารถของเรานี่ผลิตวันที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันจดทะเบียนนี่เรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่ารถของเราจดทะเบียนวันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถดูได้ที่ คู่มือนะครับ จดทะเบียนนะครับ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้จะเป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปก็จะเป็นตัว วงล้อซีลวดนะครับสำหรับล้อหน้านะครับ แล้วก็ดิสเบรกก็จะเป็นปั๊มดิสสีทองนะฮะกระบอกโช้คสีเทานะ แต่ว่าตัวล้อซีลวดนี่ยางนอกนี่จะใช้ของ IRC นะครับ เป็นยางนอกอย่างดีนะครับ ขนาดยางนี่ 70/90 นะขอบ 17 นิ้วนะครับนี่เนื้อยางของเขาลายยางของ IRC นะ สวยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ปี 2023 นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ PGMFI ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 110 cc นะครับ 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิล ช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับผมนะนี่ ก็เป็นระบบเกียร์วน 4 ระดับนะก็คือเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 4 นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราขับไปแล้วก็จอดนิ่งนะฮะอยู่ในตำแหน่งเกียร์ 4 นะครับ อยากให้ไปเกียร์ว่างก็เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดถอยหลังก็ได้นะครับผมนะ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ สำหรับพี่ที่สนใจนะครับผมว่าตัวนี้ก็น่าขี่แล้วก็น่าใช้นะครับ ราคาก็ ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าถ้าเน้นแบบใช้งานนะครับ หรือว่าวิ่งงานนะฮะหรือว่าไปขับทำงานนะครับผมว่าตัว เวฟ110นี่ก็ ใช้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะของ110ก็ถือว่าประหยัดนะครับผมนะฮะนี่ฮะประหยัดสุดนะฮะในตัว Honda Wave นะณตอนนี้นะครับ ก็คือลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม 1.3 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นราคานะฮะที่ติดมากับรถนะ 44,400 นะครับ แต่ว่าของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบนะครับ ก็ของเราขายนะฮะพร้อมโอนทะเบียนพรบก็อยู่ที่ 46,000 นะฮะ38 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นถังนะครับ ตัวนี้ก็จุน้ำมันได้ 5 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจก็ add ไลน์นะฮะหรือว่าเข้ามาสอบถามนะฮะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ผมเองนะครับผมนะ หรือว่าถูกใจในราคานี้นะฮะอยากจะจองหรือว่าอยากจะซื้อก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ เพราะว่าในแต่ละร้านนะฮะในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเขตนี่ขายไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ที่ลงก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้ราคานะครับก็สามารถเอาราคาที่ผมลงนี่ลองไปเปรียบเทียบนะฮะแล้วก็ไปสอบถามดูในเขตพื้นที่เพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าไปสอบถามแล้วราคาถูกกว่านี้นะฮะเพื่อนๆพี่ๆก็ซื้อเลยก็ได้นะครับผมนะถ้าไปสอบถามแล้วราคาสูงกว่านี้นะฮะ ก็ลองสอบถามดูหลายๆร้านนะหรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงนี้ก็สามารถมาซื้อกับผมก็ได้นะครับร้านของผมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับถ้าถูกใจในราคา 46,038 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบก็แอดไลน์เข้ามานะครับตัวนี้คือราคาเงินสดนะครับส่วนประกันรถหายนะครับถ้าอยากทำก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละ950 บาทนะครับ เพราะว่าประกันรถหายนี่เราไม่ได้บังคับนะฮะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับในส่วนของเงินผ่อนนะตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 0% นะครับก็คือตอนนี้ 0% นี่ก็สามารถออกรถได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี ของแถมให้นะครับสำหรับตัวเงินผ่อนนะครับเพราะว่า ยอดจัดไฟแนนซ์สูงนิดหนึ่งนะทางร้านก็เลยช่วยซับดาวให้อีกคันหนึ่งประมาณ 15,000 นะครับสำหรับเงินผ่อนนะครับผมนะ ทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะร้านของเรานี่ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับถ้าซื้อเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 46,038 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะถ้าซื้อเงินผ่อนก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะจ่ายรับรถอยู่ที่ 0% นะครับผมนะก็สามารถออกรถได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่งยาวสุดก็ได้ถึง48งวดนะครับหรือว่า4ปีนะครับดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1.06 1.09 แล้วก็ 1.12 นะครับผมนะฮะ นี่ฮะลายเขาสวยนะครับนี่ ลายสีน้ำเงินนะฮะตัดสีดำ ก็ถือว่าสวยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของล้อหลังนะฮะล้อหลังก็เป็นวงล้อซีลวดเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นระบบดัมเบรกนะตัวนี้ขนาดยางหลังนี่ใหญ่มากนะครับสายบรรทุกนี่ ชอบแน่นอนนะครับเพราะว่ายางเขา 2.75 หรือว่า 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ ส่วนฝาครอบบางท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะครับนี่สวยงามเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะอันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับที่ Honda เขากำหนดไว้นะครับ ครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนอัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้ามีรถหรือว่ามี Honda เปิดตัวนะฮะตัวใหม่ผมก็จะ รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ